ก็กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว FCMOBILE ท่านนะผมนะวันนี้มาพบผมเช่นเคยครับ Surat46 นี่ครับ ก็วันนี้ ทุกคนก็ได้เห็นปกคลิปนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับช่วงรายการท้าดวลนะครับก็ขอใส่รายการนี้ด้วยกันก็คือผมกดแรงเจอ นักแข่งครับพี่อาร์มนะครับหรือว่าจานอาร์มยับแม่ยับนี่นะครับหรือว่าจานยับของเรานี่นะก็อันนี้ผมกดเจอตั้งแต่ซีซั่นก่อนนะแบบ ดาวช่วงนั้นกำลังจะรีนะกดเจอแกพอดีช่วงเช้านะก็เลยทักไปขอแกครับขออนุญาต ตัดมาลงหน่อยครับเพราะว่าทำรายการเจอกดเจอนักแข่งนะพอดีกดเจอจานยับแกพอดีนะแล้วก็ แกแชมป์ครับล่าสุดเนี่ยครับแชมป์รายการ ออสตาของจานโกยด้วยครับนะ ก็เดี๋ยวพาไปชมในเกมครับอันนี้ผมแชร์ลงลีกไว้นะครับไปเลื่อนหาในลีกกว่าจะเจอนะครับแมตช์นี้นะโอ้โหตั้งแต่ซีที่แล้วอ่ะเพื่อนๆคิดดูดิกี่วันนะ จนจะรีแล้วล่ะซีซั่นนี้ เลื่อนหาจนตาลายนะครับโอ้โหกว่าจะเจอนะก็เจอจนได้นะครับ ก็ผมมาในแผน 4-2-3-1 นาโลนะ ส่วนพี่อาร์มก็มา 4-2-3-1 นาโลเหมือนกันครับ ก็มาดูนะครับ การเล่นระดับ 160 170 ดาวนะครับผมเล่นกันยังไงนะครับ ก็ผมจับมือแกหนึ่งทีนะเริ่มเกมนะครับเดี๋ยวเปิดเสียงแหละ
การที่เราจะได้ดูฟุตบอลแมตช์พิเศษสุดๆในวันนี้ครับ
มีคำบรรยายอ่ะ ผม ชุดสีน้ำเงินนะครับพี่อาร์มมีชุด
วันนี้พวกเราอยู่ในบรรยากาศที่ยอดเยี่ยมจริงๆ
ยูเวนตุสนะครับ ใช่ปะ
ครับ
น่าจะยูเวนตุสแหละขาวดำ
เกมนี้น่าจะเป็นเกมสำคัญเกมหนึ่งครับที่ทั้งสองทีมเนี่ยจะต้องใส่กันให้เต็มที่นะครับเพราะแฟนๆเนี่ยรอจอสุดๆเลยครับ
นี่ผมขึ้นเกมมา จอร์จเบส จ่ายมาที่วีล่าปัด
มาบอลชนคานเด้งกลับมาครับ
โอ้โหชนคานนี่ปัดจอนะครับอันนี้ผมปัดจอวีล่านะแม่งชนคานนะ
ไม่มีโอกาสอะไรเกิดขึ้นครับ
พลาดเลยครับจากจะได้พีแรกนะ แล้วโดนสวนมาครับโอ้โหยกมาโล่งจัดแล้วตรงนี้แล้วตัวกลางวิ่งสอดเข้าไปแล้วครับสวิตตัวไปทันกันไหมครับ
จอร์จเบส ตักลูกนี้สวย ชาตันมาแล้ว
โอ้โหไม่ทันครับ
ไม่มีเหลือครับคุณผู้ชมครับสวบเข้าประตูไปเลยครับวอลเล่สุดสวยครับ
โดนเปิดเข้าไปแล้ว อ๋อโดนไปแล้วครับหนึ่งลูกนะ
มาดูกันอีกทีนึงครับ มาวางมาได้แม่นยำจริงๆนะครับ
เปิดแม่นจัดเลยวะ จังหวะลูกคอสด้านข้างนะเนี่ย
จุดนัดพบเลยครับลูกนี้ โอ้โหยิงจ่อๆแบบนี้ก็ไม่เหลือสิครับ
จังหวะนี้ต้องฝึกนะครับลูกแบบนี้ครับ
เป็นประตูง่ายๆเลยครับ
ทำไม่ได้ง่ายนะผมก็ยังฝึกทำไม่ได้เลยครับลูกคอสด้านข้างแบบเปิดเข้าห่วงเนี่ย
บ๊อบบี้ชาลตัน
แต่วันนี้โยนครับล้อหลอกอยู่ จ่ายมาที่ชาวตัน
บอลอยู่ที่บ๊อบบี้ชาลตัน สตีเวนเจอราร์ด
มาเจอลาจ่ายมาวีลาเห็นแล้วโอ้โหแทงไม่ผ่านนะครับ
ตัดบอลเยี่ยมครับ
เอาจังหวะนี้โดนสวนขึ้นมาครับ โอ้ฉันมาที่ซาร่าครับซาร่าแทงขึ้นมาครับลาอูสับโอ้โหลาอูล็อกนี่ครับนี่ครับจังหวะนะครับ
โมซาลา บราวิน
โอ้โหโดนหลอกครับจังหวะนี้นะครับเสียเหลี่ยมโอ้เรียบร้อยเอาไม่ได้เข้าโอ้โห
โอกาสขึ้นนำมาแล้ว ปีเตอร์เช็คเซฟได้เหลือเชื่อครับ
เกือบโดนครับ โอ้โหเกือบโดนเม็ดสองนะครับลูกนี้
โยฮันครอย
ใจเย็นครับเราต้องเล่น
บอลอยู่ที่เจอราร์ด
ใจเย็นนะ
จอร์จเบส
ก็ก่อนอื่นผมขอบอกออกตัวเลยนะคือบอลแรงกับบอลแข่ง
เดลปิเอโร
มันเล่นคนละเวกันนะครับอันนี้คือให้ดูบอลแรงนะครับ
บอลอยู่ที่บ๊อบบี้ชาลตัน เจอราร์ดได้บอล
อันนี้บอลแรงเล่นหนุกๆนะครับของพี่อาร์มนะ
บอลอยู่ที่ปาทริกเวียร่า จอแบบนี้จะยิงหรือเปล่า
ปัดจอโอ้โห คมจัดเลยวันเดียวไปลู
เรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับโอ้โหเข้าไปแล้วครับ
กนี้ปัดนะ ยัดแล้วปัดนะตรงนี้ผมปัดนะครับ
ตามตีเสมอได้สำเร็จครับ สตีเวนเจอราร์ด
ก็ตีเสมอได้ครับ1-1 นะ
บอลอยู่ที่ซัมบรตา
ก็คือบอลแรงกับบอลแข่งนี่ เล่นคนละแบบนะครับอันนี้คือบอลแรงนะครับเล่นสนุกสนุกนะครับแกก็เล่นสนุกสนุกผมก็เล่นสนุกสนุกนะ
ยูเวนตุสเสียบอลซะแล้วครับ หนีเพื่อนเป็นทางเลือก
บุกกันมันนะไม่มีดงไม่มีดึงนะครับก็ ทักไปขอแกขอ ลงคลิปนะพอดีกดเจอนะครับนักแข่งพอดีนะครับก็แกเอาบอกว่าเอาเลยเนาะ
โมซาลา
<laughs> ก็เลยถือว่าได้เข้าใน EP นะถือว่าได้เข้าในเอาบอลสวนมาที่ชาวตั้นอย่างวันนี้ครับ
เดลเปียโรได้บอล ชาวตันมาครับ
ชาวตั้
จอมากๆแล้ว
นล็อกมาจ่ายที่เดียวไปโลปัดจออีกแล้วครับโอ้โหลูกนี้นะปัดจอนะครับลูกนี้ผมปัดจอนะ
โอ้โหต้องบอกว่าไม่ธรรมดาครับว่าวันนี้กดไปแล้ว2ประตูครับ
คือปัดอย่างเดียวนะ
ผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาครึ่งแรกครับเราพักกันครู่เดียวนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาชมเกมครึ่งหลังกันครับ
ปัดอย่างเดียวนะครับก็คือ ต้องยิงเร็วไว้ก่อนนะครับ ถ้ากดเบาๆเมื่อกี้ก็อาจจะเข้านะแต่ก็ ปัดชัวร์กว่านะครับครึ่งหลังก็เปลี่ยนตัวนะครับเอาเอสเตวาลแล้วก็วินิลงมาแทนนะครับลาฟินยากับจอร์จเบสนะที่ผมเปลี่ยนออกไปนะครับก็เอามาวิ่งนะครับครึ่งหลังนะต้องเอาตัววิ่งมาวิ่งนะครับครึ่งหลังนะ
ได้เวลาเปลี่ยนตัวครับ ลุยกันต่อในช่วงครึ่งหลังครับมาดูกันว่ายูเวนตุสนั้นจะพลิกสถานการณ์ได้หรือเปล่าครับ
พยายามวิ่งไปรับซาร่าครับ ตรงนี้ขึ้นมาที่เจรัด มาซาร่าจัดมา
โมซาลา
ลาอู
บอลอยู่ที่โลธามาเตอุส
มาติวุฒ
ราอู
โอ้โหบนโล่งครับยัดเข้ากลางไหมโอ้ซาร่าสับไปก่อนครับโอ้โหหลุดแล้วไหมนี่
โมซาลา โมซาลาได้พาขึ้นมาครับเพื่อนก็มีแล้วครับตอนนี้
ซาร่าทำไมครับโอ้โหตบมาโล่งจัดเลย
โอกาสเสมอมาแล้ว
โอ้โหเช็คเซฟได้ไงครับเนี่ย
มาเซฟได้เยี่ยมเลยครับ
โอ้โห
ยูเวนตุสขอเปลี่ยนตัวผู้เล่นครับ
ปีเตอร์เช็คครับช่วยไว้อยู่นะช็อตนี้ชิปหายแล้วครับมีตัววิ่งมาครับโอ้จังหวะนี้เล่นสั้นมาครับ
ตั้งใจส่งบอลสั้นครับ
จ่ายกลางมาเจอหลาด
เจอราดมาแล้วครับ มาติอุสมาแล้ว
ยัดมามาทุ ซาร่า คล้องอยู่โอ้ยัดเข้ามาสวยจัดโอ้โหไม่ผ่านเจอหลาดเอายังได้อยู่เอาวีล่า
โยฮันครอยฟ์มาแล้วครับ
โอ้วีล่าไม่ได้เอาบอล เอายังได้อยู่
โยฮันครอยฟ์
โอ้บอลคุกคีจะเลยวินี่ไปก่อนแล้วกันไปแล้วครับวินี่ไปแล้วครับนักวิ่งแห่งโมบายครับไปแล้ววินี่ไปแล้วครับสุดเส้นอย่างเดียว
วินิจูเนียร์ จังหวะได้ลากลุยขึ้นมาแล้วครับ
ล็อกมา วินิชุดจ่ายมาช่องนี้โอ้โหจ่ายมาได้ครับโยนครับ
โยฮันครอยฟ์มาแล้วครับ
ดึงกลับมา
เดลเปียโรมาแล้ว
ยัดเข้ามาที่เดียวไปโลโอ้โหปัดจอ้ครับ
โอ สุดยอดครับมาตะบันแฮตทริกไปแล้วครับสุดๆไปเลยครับคุณผู้ชม
ยัดเร็วเขาแล้วปัดจอแล้วโอ้โหถ้าไม่ปัด
โมซาลา
กองหลังแกเข้ามาทันแน่นอนครับเมื่อกี้นะต้องรีบปัดนะครับ
ราอูได้บอล โมซาลา
ทีนี้โดนขึ้นมาอันที่70แล้วว่าไงครับ
สตีเวนเจอราร์ด
ความนิ่งของ Surat ยังมีไหมครับความนิ่งของ Surat นะครับ
ประตูอยู่ข้างหน้าแล้ว
โอ้โดนแล้วครับโอ้โหลาอูนะครับ
เอาละครับเข้าประตูไปแล้วครับคุณผู้ชม
โดนไวเหมือนกันครับ
ตอนนี้พวกเขาตามหลังอยู่ลูกหนึ่งครับ
เวลาไม่จบครับ Surat ออกอาการหรือยังครับ
มีการเรียกเปลี่ยนตัวแล้วครับ
ดีเจลาด
สตีเวนเจอราร์ด
แทงขึ้นมา
เดลเปียโร
แล้วครับจับบอลเริ่มลั่นแล้วนักเตะนะ
เจอราร์ดได้บอล
เริ่มจับบอลไม่อยู่แล้ว
ราฟินยา
ดูทรงเร่งๆนะครับ
มาแล้วครับคุณผู้ชมวีนิจูเนียร์ลุยขึ้นมาแล้ว
โอ้จะไปนี่ก็ไม่ผ่านซามอต้านะนี่เอายังได้บอลอยู่
ตัดบอลได้บุกต่อแล้วนะครับ
วินี่จ่ายมาที่ลาฟินยาเลนมาโอ้โหโดนดักไปแล้ว
โอ้โหเอากลับมาคลองได้สวยเลยครับลูกนี้
สตัมนะ ครับโดนสวนมาครับ80แล้วไปแล้วลาอูโอ้โหลาอูวิ่งยาวๆครับไปแล้วลาอู
เวลาเหลือไม่มากนะครับยูเวนตุสดูว่าพวกเขาจะตามตีเสมอได้หรือไม่
โอ้สตัมไม่เข้าบอลนะจังหวะนี้โอ้พลาดนะครับโอ้พลาดนะครับโดนตบกลับมาง่ายครับเราโยนครับ
โยฮันครอยฟ์มา โอกาสตีเสมอมาแล้วครับ
เลนแล้วยิงเข้าไปง่ายๆเลยครับโอ้โห
เอาละครับเข้าประตูไปแล้วครับคุณผู้ชม ตีเสมอได้ในช่วงท้ายเกมครับ
ถ้าช็อตสตัมวิ่งเข้าไปใส่ลาอูนี่คืออ่านพลาดนะครับ
พาทริกวีเอรา
ผมอ่าน นึกว่าพี่อาร์มจะหยุดบอลนะครับก็เลยหักกลับเข้ามารอในนะครับ
อัลฟองโซเดวิส
อันนี้คืออ่านพลาดนะแต่แกออกไปทางด้านข้างนะครับ
ทด 1 นาทีครับ จบเกมครับยังไม่มีผู้ชนะในเกมนี้ครับคุณมองว่ายังไงบ้างครับ
เอาชิบหายแล้วโอ้โหเกือบโดนนะครับ
วันนี้ต้องบอกว่าเป็นเกมที่สนุกจริงๆนะครับถึงแม้จะเสมอกันครับแต่ว่าแฟนๆชอบแน่นอนครับเกมแบบนี้
ก็เป็นไงบ้างครับเกมนี้นะก็จบไปที่ 3-3นะเกมนี้ก็อัด ให้ชมในแมตช์ลีกนะเสียดายนะไม่เห็นจังหวะอนุลงอนุล็อกจังหวะคล้องนะครับ จังหวะจ่ายบอลนะครับก็อย่างนี้โอ้โหยิง4เข้ากรอบ4นะครับพยายามยิง5เข้ากรอบ5แล้วก็เสมอไป 3-3นะดูดิการส่งบอลซะก่อนครับ คือก่อนอื่นผมออกตัวเลยนะ ก็สำหรับบอลแข่งกับบอลแรงนี่ต่างกันเยอะนะครับ คือบอลแข่งอีกอย่างหนึ่งบอลแรงอีกอย่างหนึ่งครับผมบอกเลย คือบอลแข่งจะแบบชัวร์กว่านี้นะครับแค่บอลแรงนี่แกอาจจะมาลองแผนนะครับก็ กดเจอแกพอดีก็เลยแบบขออนุญาตเอามาลงคลิปแล้วกันครับในรายการเจอแบบ นักแข่งในรายการท้าดวลนะครับกดเจอนักแข่งพอดีนะครับในแรงนะก็ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ถือว่าเอามาให้ชมนะครับ มันๆนะพอมันๆนะก็เสมอไป 3-3 นะ บอลแรงกับบอลแข่งนะมันต่างกันนะผมขอออกตัวก่อนนะคือผมก็ได้ว่าผมเก่งนะครับก็คือ พี่อาร์มแกอาจจะมาลองแผนก็ได้ครับเพราะปกติไม่เห็นแกเล่น 4-2-3-1 นะโลนะครับเห็นก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับรายการท้าดวลนะครับกดแรงเจอนักแข่งนะครับก็ลาไปเพียงเท่านี้ครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ